สวัสดีครับ ก็ จะมีเรื่องปลาวัวไททันจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ สมัยสักเกือบเกือบสามสิบปีที่แล้วผมเรียนดำน้ำอยู่ที่เกาะพะงันครูดำน้ำผมก็ชอบพูดถึงปลาวัวไททันนี่แหละ ว่ามันมีนิสัยก้าวร้าวบางทีมันก็ว่ายเข้ามากัดเรา ตอนนั้นผมก็นึกภาพไม่ออกนะว่ามันเป็นยังไง จนเมื่อต้นปีเนี้ย ผมไปที่เกาะสุรินทร์ เราก็เจอกันหลายครั้งแล้วแหละปลาวัวเนี่ยผมก็ชอบดูนะครับ เพราะว่าตัวใหญ่สีสวย ปรากฏว่าผมเป็นครั้งแรกที่ผมโดนปลาวัวไททัน เข้าชาร์จหรือ TitanAttack ลักษณะก็คือ เขามีความดุร้ายหวงถิ่น เขาก็จะว่ายเข้ามากัดเราแหละกัดทุกอย่างจริงๆแล้วอ่ะสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือเป็นปลาในธรรมชาติเขาไม่เสี่ยงไม่อยากเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ เพราะว่าเขาจะต้องดำรงชีวิตอยู่ในนิเวศนั้นๆด้วยความโหดร้ายถ้าเขาบาดเจ็บเขาอาจจะถึงตายไปก็ได้ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เสี่ยงเลยแต่ในกรณีที่เขาเขาเรียกอะไรเขาเข้ามาทำร้ายเราเนี่ยแสดงว่ามันมีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่กว่าชีวิตของเขานั่นเอง พูดแบบนี้ทุกคนคงรู้นะครับเขาคงหมายถึงเขาหวงถิ่นเพื่อลูกตัวน้อยของเขาเพื่อคู่รักของเขาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวจะมาลองเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างไร ก็จริงๆแล้วปลาวัวเนี่ยเขาครูดำน้ำผมเคยสอนว่าพื้นที่อาศัยเขาเนี่ยเขา เวลาเราโดนให้เราว่ายเวลาเราโดนทำร้ายหรือโดนชาร์จเนี่ยให้เราว่ายออกเป็นแนว เอ่อเขาเรียกอะไรขอโทษนะครับก็หมายความว่า เอ่อพื้นที่อาศัยเขาเขาจะเป็นทรงกลวยขึ้นมาถึงผิวน้ำสมมุตินี่ผิวน้ำเขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้หมายถึงแอเรียที่เขาอยู่อาศัยที่เขาหวงเขาก็จะว่ายไปว่ายมา ว่ายไปว่ายมาหรือว่าอยู่กับที่รอจนกว่าทุกเขาจะถูกคุกคาม เพราะฉะนั้น เวลาเขาว่ายเข้ามาทำร้ายเราให้เราหันฟิน ฟินดำน้ำอะนะครับ ไปที่เขา สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาก็จะตามกัดฟินแล้วเขาก็จะว่ายกลับไปตามกัดฟินแล้วเขาก็จะว่ายกลับไปจนกว่าเราจะพ้นแอเรียของเขานั่นเอง ก็ก็ลอง replay ดูนะคือคือคือแทนที่จะเอาตัวไปมองเขาไม่เราหันฟินให้เขาทันทีที่เรารู้แล้วล่ะว่าเขาไล่ เดี๋ยวสักพักจะมีคลิปให้ดูนะครับหรือคงใครบางคนคงเคยเห็นแล้ว นะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่ผมเจอเนี่ยผมเจอที่เกาะสุรินทร์บริเวณตอริลาบังเอิญว่าน้ำมันตื้นมาก น้ำตื้นแค่ประมาณสามเมตรเองมั้ง แล้วตัวก็ใหญ่มากปลาไททันตัวสักประมาณขนาดนี้ถือว่าใหญ่มาก ฟันเขาแหลมคมมากแล้วก็ ผมก็เป็นครั้งแรกที่ผมเคยโดน แต่ผมก็มีสตินะ ผมก็หันฟินอย่างที่เคยถูกสอนมาร่ำเรียนมานะครับ แล้วเขาก็เข้ามาชาร์จฟินผม แต่โชคดีฟินผมไม่แหว่ง แต่บางคนแหว่งเลยนะ แล้วก็ฟันเขาเนี่ยถ้าเขากัดเนี่ย ฟันเขาเป็นลักษณะเหมือนอย่างนี้ เขาไม่ใช่อย่างนี้นะเขาเขาเหมือนเป็นจะงอยแล้วก็ฟันหน้าเขาคมมากเลยอ่ะ คือถ้ากัดเข้าไปเนี่ย ผมว่าเนื้อน่าจะหลุดออกมาเลย ฟังดูน่ากลัวแต่จริงๆมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เราแค่เรารู้ว่าเราจะจัดการกับเขายังไง ก็พอเพราะมันเป็นถิ่นของเขาเป็นบ้านของเขา ไม่ควรถึงกับต้องฆ่าต้องแกล้งเขาขนาดนั้น ก็ก็แค่อยากจะมาบอกว่าวิธีอันเอาตัวรอดถ้าเจอในลักษณะนี้นะครับ ก็คือว่ายออกแล้วเอาฟินไปที่เขาเขาจะกูว่ายมากัดฟิน หรือในกรณีผมผมว่ายไปกัดฟิน แล้วผมก็ยืดไม้ GoPro ผมเนี่ยให้ยาวกว่าฟิน ภาพที่เห็นจาก footage ที่กำลังจะที่เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามันว่ายเข้ามาชาร์จ GoPro ด้วยอะไรก็ตามที่อยู่ที่อยู่ใกล้เขาที่สุดเขาก็จะชาร์จนะครับดังนั้นกรณีนี้เราก็จะไม่อันตรายนะครับ แล้วก็ตาก็มองเขาแล้วก็พยายามว่ายออกว่ายออกจากบริเวณ area ที่เขาอยู่อาศัยนั่นเองครับ เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันก็คงเห็นกันไปแล้วนะครับ คลิปที่ว่าแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ก็เขียนคอมเมนต์ไว้ให้ผมหน่อย แล้วก็ถ้าชอบเพื่อเป็นกำลังใจก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ก็พยายามจะเขาเรียกอะไร หลังจากมันมีเหตุการณ์นะนะแล้วก็ไม่อยากให้เขาถึงกับเสียชีวิตเนอะฆ่าด้วยเหตุผลนานาของมนุษย์เราว่าเขาทำร้ายอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้งั้นคือ คือถ้าเราเป็นอาจารย์ดำน้ำเราเป็นครูดำน้ำที่ดี เราต้องสอนลูกศิษย์ของเราก่อนฮะว่าเราไปเยี่ยมบ้านเขาเราไปดูบ้านเขาไม่ใช่จะไปทำร้ายเขา แยกเรื่องกันให้ออกแค่นั้นเองก็ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย